สวัสดีครับวันนี้มาพบกับสตาร์ทเพชรยนต์กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ที่สาขา 2 นะครับของบริษัทเพชรยนต์นะครับ อยู่ที่ถนนเสรีไทย 95 นะครับก่อนแยกมีนบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอตัวรถ City 1.5V ปี 2015 นะครับ ภายนอกเป็นสีเทาดำนะครับโฉมนี้เลย สภาพสวยๆเลยครับผม เป็นปี 2015 นะครับ Honda City เครื่อง 1,500 cc นะครับตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัว Smart Keyless แล้วนะครับ เป็นตัวกดปุ่มปลดล็อกรถได้ แล้วก็ ภายในตัวรถนะครับตัวนี้ก็สตาร์ทไม่ต้องใช้มือไขนะครับเป็น Engine Start นะครับ มาพร้อมกับวิทยุเชื่อมต่อ AUX USB ระบบแอร์เป็นระบบ manual นะครับปรับโดยการใช้มือหมุนนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ CVT ภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีครีมสีเบจนะครับตัดกับสีดำเป็นสี two-tone นะครับ สภาพสวยๆเลย เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับประธานโทษครับผม เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เป็นสีครีมนะครับ ก็ด้านหลังของ Honda City 1.5V ตัวนี้ครับปี 2015 สภาพสวยๆเลยนะครับรถเดิมๆทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคัน รถของบริษัทเพชรยนต์คัดเกรด A มาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าออกรถช่วงนี้ ขับฟรี 60 วันนะครับแล้วก็ออกรถ0 บาทนะครับ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 429,000 บาทนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับค่างวดตกอยู่ผ่อนงวดแล้วประมาณ 8,000 ต้นๆนะครับ72 งวดหรือถ้ายื่นระยะเวลา 84 งวด 7 ปีเนี่ยต้องมีคนค้ำ1คนครับแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กลางๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สามารถออกรถ0 บาทได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับสตาร์ทเพชรยนต์ 0888856453 นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ